สวัสดีครับผมนาย Techhangout ข้างหลังผมคือ TOYOTA VELOZ แต่ไม่ใช่รุ่นทั่วไป เขาเป็นชุดแต่งพิเศษ X Urban เป็นยังไงไปดูกันครับ แน่นอนครับว่า TOYOTA VELOZ เนี่ยถือว่าเป็นรถครอบครัวที่รับความนิยมเยอะมากๆนะในประเทศไทย ทั้งเรื่องของความใหญ่ราคาไม่แรงนั่งได้เยอะ แถมดีไซน์เนี่ยก็ไม่ธรรมดา ถือว่า Toyota เนี่ยลุยตลาด segment นี้ได้ดีมากครับ แต่คันนี้มันไม่ใช่รุ่นปกติทั่วไปครับ เขามาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็นของแท้คิดมาจากโรงงานเลย ในชื่อ X Urban ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าชุดแต่ง X Urban เนี่ยแนวคิดหลักๆของเขาคือทำให้รถเนี่ยเหมาะกับสายแคมปิ้งใช้เป็นรถครอบครัวที่ไปลุยได้เล็กน้อย ไปแคมปิ้งกางเต็นท์สบายๆมากขึ้นครับ จึงดีไซน์เนี่ยมีความดุดันออฟโรด SUV ขึ้นมาเล็กน้อยครับ และความพิเศษของเขาคือชุดแต่งนี้เราสามารถผ่อนไปกับตัวรถได้รวมเป็นก้อนเดียวกันได้ทั้งหมด ราคาทั้งคันเนี่ย 914,000 บาท แต่ถ้าเพิ่มชุดแต่งเนี่ยถ้ามองกับราคาเดิมจากรุ่นพรีเมียมครับเพิ่มมาแค่ 39,900 บาทเท่านั้น เพิ่มมาไม่เยอะแต่ได้ชุดแต่งรอบคัน ได้ล้อในราคาไม่ถึง 40,000 ซึ่งจุดนี้ผมมองว่าเป็นราคาที่ดีมาก ผ่อนเพิ่มจากเดิมเนี่ยแค่เดือนละประมาณ 800 กว่าบาทเท่านั้นด้วยครับ และชุดแต่ง X Urban ที่เพิ่มเข้ามามีอะไรเพิ่มเข้ามาแตกต่างกันบ้างจากรุ่นพรีเมียมครับ แน่นอนว่าในด้านหน้าเราจะเห็นเลยว่าดีไซน์เดิมเขาก็มีความดุดันอยู่แล้วนะเสริมโครเมียมไฟ LED กระจังหน้าขนาดใหญ่ แต่ทำให้เด่นขึ้นไปอีกครับ โดยการเสริมชุดกันชนด้านล่างแบบนี้ สีดำตัดกับสีเงินแบบนี้ดีความแบบแข็งแกร่งมากขึ้น ความลุยมากขึ้นครับ แถมตัดกับตัวรถได้ค่อนข้างดีทำให้มีความดึงดูดสายตามากขึ้นด้วย แถมชุดกันชนตรงนี้เชื่อมต่อรอบคันทั้งซุ้มล้อด้านข้างจนไปถึงด้านหลังรถทำให้เหมือนกับตัวรถเนี่ยคิดมาแล้วครับตั้งแต่หน้ารถจนถึงท้ายรถเป็นชุดเดียวกันทั้งหมดด้วยครับนอกเหนือจากชุดกันชนด้านหน้าแล้วนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่สะดุดตาและก็โดดเด่นมากที่สุดคือ การเสริมขอบล้อทั้งหมดจนถึงด้านข้างตัวรถ และในราคาไม่ถึง 40,000 บาทที่เพิ่มเข้ามาจากราคาปกติล้อใหม่ขนาด 17 นิ้ว ลาย two-tone ปัดเงาและดุมล้อที่เป็นตัว X ด้วยเฮ้ยผมว่าราคานี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะคือล้อเนี่ยของแท้มันจะคุณภาพดีกว่าแน่นอนครับรวมถึงการเสริมชายขอบด้านล่างแบบนี้สีดำเข้ามาทั้งหมดเนี่ย ต่อเนื่องมาจนถึงตรงประตูนี้นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูบางมากขึ้นดูเพรียวดูสปอร์ตมากขึ้น แต่เขาเสริมเข้ามาเพื่อความดุดันของตัวรถครับแอบมีกลิ่นอายพวก SUV เล็กน้อยนะนี่เนี่ยมีความ tough เข้ามาความแข็งแกร่งเข้ามาบ้าง เสริมกับตัว Veloz ได้ค่อนข้างดีครับและยิ่งเป็นสีแดงตัดกับสีดำบอกเลยว่าเป็นคู่สีที่ผมมองว่าสวยครับและก็ล้อดำเนี่ยดูสปอร์ตขึ้นมากเลย และแน่นอนครับว่าในด้านหลังของ VELOZ X Urban คันนี้นะครับดีไซน์ข้างหลังเขาก็สวยอยู่แล้วนะไฟ light bar แนวยาว LED ทั้งหมด แต่จุดที่เพิ่มเข้ามาครับ อันนี้เลยคือ X Urban ตัวนี้เป็นสีดำล้วนนะครับ เป็นดำสวยมากเลยนะ ตัดกับสีแดงได้ค่อนข้างดีครับ ด้วยความที่ตัวรถคันนี้เป็นสีแดงนะผมว่าการตัดดำการตัดเงินแบบนี้ทำให้ตัวรถท้ายรถดูดีขึ้น และจุดที่แตกต่างหลักๆ เลยคือชุดกันชนตรงนี้ครับนี่อันนี้คือแผงเนี้ยใส่มาใหม่ทั้งหมดเลย เก็บงานค่อนข้างดี มีการเว้าตรงเซ็นเซอร์มาให้ด้วย เก็บงานดีมาก เพราะว่าเป็นชุดแต่งของแท้คิดมาแล้วนะครับ พวกนี้ นี่แล้วก็ชุดตรงนี้เป็นสีเงินด้านทั้งหมดทำให้ตัวรถเนี่ยมีความเป็น SUV มากขึ้น และท้ายรถดูไม่อ้วนมากเกินไปด้วย ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ใส่เข้ามาและรถดูเท่ขึ้นเยอะเหมือนกันครับ และนอกเหนือจากชุดแต่งรอบคันครับ มีอันนี้ด้วย คือแผ่นรองสัมภาระ ท้ายรถนะครับ เขียนว่า X Urban ซึ่งอันเนี้ยต้องซื้อเพิ่มในราคา 1,700 บาท ข้อดีของเขาก็คือสามารถกันน้ำทำความสะอาดง่ายแล้วก็ยกมาล้างอะไรพวกนี้คือง่ายมากครับ แล้วก็มันหุ้มถึงตรงนี้เลยนะ เนี่ยทำให้ตรงนี้ปกป้องได้ดีในแง่ของการขนของการไปแคมปิ้งอะไรเลอะๆใส่รองเท้าพวกนี้ เราสามารถวางเข้าไปแล้วมันมีการ texture ขึ้นมาแบบนี้ครับ ผิวสัมผัสไม่ลื่นแน่นอน แล้วก็เก็บพวกฝุ่นได้ดีไม่ฟุ้งกระจายไม่เลอะไปข้างๆ และเมื่อเราพับเบาะไปอย่างนี้ มันก็จะเป็น ชิ้นเดียวกันแบบนี้ต่อเนื่องเป็น 3 ชิ้นแบบนี้ครับ อันนี้คือเขาคิดมาแล้วว่าเวลาพับเบาะมันจะกันได้ประมาณไหน เวลาดึงขึ้นมา แผ่นไม่งอแผ่นไม่ขัดกันเนี่ย อันนี้คือเขาคิดมาแล้ว แล้วก็ติดแน่นตรงนี้เลยครับ ซึ่งอันนี้คนที่อยากได้อันนี้ไม่ต้องซื้อชุดแต่งก็สามารถซื้อเพิ่มได้ในราคา 1,700 บาท ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง option ที่ผมมองว่าใครสายแคมปิ้งขนของไม่บ่อยหรือว่าใช้งานจริงๆเนี่ยควรจะมีครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นภาพรวมของชุดแต่ง X Urban ที่เพิ่มเข้ามาจากรุ่นพรีเมียมครับ ภาพรวมรอบคันถือว่าทำออกมาได้ดีมาก ในราคาไม่ถึง 40,000 บาทได้ล้อ ได้ยางใหม่ ได้ชุดแต่งรอบคัน และถ้ามองดีๆ คือผ่อนเริ่มต้นเนี่ยผ่อนเพิ่มแค่ 800 กว่าบาทเท่านั้นจากเดิมครับ ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้แรงมากเกินไปด้วย แต่คุณได้ชุดแต่งของแท้ได้งานคุณภาพ และการรับประกันภาพรวมทั้งหมดเหมือนกัน อันนี้ถือว่าดีมาก และจ่ายเป็นก้อนทีเดียวกับตัวรถได้ในราคา 914,000 บาทครับ ใครสนใจชุดแต่ง X Urban ที่เพิ่มเข้ามาจากรุ่นพรีเมียมก็ลองติดต่อได้ที่โชว์รูม Toyota ทั่วประเทศเลยนะครับ บอกเลยว่างานดีของดีแล้วก็รถเนี่ยดูความเป็น SUV สายลุยมากขึ้นด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมนายก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ